สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่ช่อง Storytime ค่ะ วันนี้เราก็จะพาท่านผู้ฟังไปรับฟังเรื่องราวสุดประทับใจของครอบครัวต่างชาติครอบครัวนี้ค่ะ ที่ได้ออกมาแชร์สิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกเขาระหว่างที่อยู่ในประเทศไทย โดยพวกเขาก็เดินทางมาจากสหราชอาณาจักร มายังประเทศไทยเพื่อท่องเที่ยวนะคะ ซึ่งก็พาลูกๆมาด้วยนะคะ ยกกันมาทั้งครอบครัวเลยล่ะค่ะ และนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกของพวกเขาที่มาที่นี่ พวกเขาเนี่ยมักจะกลับมาเที่ยวเมืองไทยอยู่บ่อยครั้ง เหมือนกับว่าที่นี่คือบ้านหลังที่สองของพวกเขา ครอบครัวนี้มีสมาชิกกันอยู่ 5 คน คือพีท เอมมา ฮัดสัน แดเรียน และฟลอเรนซ์ค่ะ ช่วงเวลาที่วิดีโอนี้ถูกบันทึก ทั้งหมดพักอยู่ที่เกาะพะงัน จังหวัดสุราษฎร์ธานี ภาคใต้ของประเทศไทยนั่นเองค่ะ เปิดคลิปมาเอมมาบอกว่าในหลาย ๆ คลิปที่พวกเขามาเที่ยวที่ไทย อาจสังเกตได้ว่าพวกเขานั้นชอบและหลงรักประเทศไทย รวมถึงวัฒนธรรมไทยมากแค่ไหน ในวิดีโอนี้นะคะ เธอก็อยากจะมาแบ่งปันสิ่งที่สร้างความประหลาดใจและสิ่งที่ยอดเยี่ยม ที่พวกเขาเนี่ยได้เรียนรู้จากคนไทยจากวัฒนธรรมไทยที่น่าทึ่ง ซึ่งพวกเขานั้นรักการเดินทางท่องเที่ยวในประเทศไทย และระหว่างการเดินทางนี้เอง พวกเขาก็ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ มากมายจากผู้คนในท้องถิ่น
So you may have noticed that we're trying to sit in a circle on the floor. That's something that we've picked up a lot in Thailand. It's really lovely. <laughs> One of the things that you'll notice about Thai people when they do sit on the floor.
เอมม่าพูดต่อว่า เธออยากให้คนอื่นๆ ได้มาสัมผัสถึงสิ่งนี้ผ่านทางวัฒนธรรม ระหว่างนั้นเธอก็หันไปถามลูกๆของเธอว่า อยากพูดอะไรถึงเมืองไทยไหม ซึ่งเด็กๆก็แย่งกันพูดเลยทีเดียวค่ะ แต่เพราะยังพูดไม่เก่งจึงได้ยินเสียงไม่ค่อยชัด แต่เหมือนเด็กๆจะบอกว่าผมรักพวกคุณ ซึ่งก็เรียกเสียงหัวเราะจากพีทและเอมม่า ซึ่งเอมม่าก็เล่าต่อว่า จากการที่ได้รับประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยม จึงเป็นเรื่องยากมากที่จะไม่ตกหลุมรักในประเทศไทยและชาวไทย เธอและครอบครัวของเธอ รู้สึกขอบคุณมาก จึงอยากที่จะสื่อสารออกมาผ่านคลิปนี้ ระหว่างนั้นก็หันไปหยอกล้อกับลูกสาวคนเล็กของเธอนะคะ เธอบอกว่าผลไม้ที่ลูกของเธอกินอยู่นั้น ก็เป็นผลผลิตที่หาได้จากบนเกาะแห่งนี้ ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ดีมากๆ เธอชอบอยู่กับธรรมชาติแบบนี้ มีอาหารที่อุดมสมบูรณ์ สามารถหาของกินได้ง่าย ผลไม้ที่เธอพูดถึงนี้ก็คือแก้วมังกรค่ะ เธอเล่าต่อว่าเธอมักจะซื้อผลไม้กับร้านประจำ บางวันก็ได้เป็นแตงโม บางวันก็ได้เป็นผลไม้ชนิดอื่นๆ แต่วันนี้เธอได้เป็นแก้วมังกรที่มีเปลือกสีเหลือง ส่วนเนื้อข้างในนะคะจะเป็นสีขาว หรือที่รู้จักกันในชื่อแก้วมังกรเหลือง ซึ่งก็มีหลายสายพันธุ์มากค่ะ ทั้งเหลืองเอกวาดอร์ เหลืองอิสราเอล เหลืองโคลัมเบีย เอมม่าเธอก็พูดต่อว่า นี่เป็นอาหารเช้าของพวกเขา แต่อาจจะไม่ใช่อาหารเช้าปกติที่คนไทยกินกัน ซึ่งก็ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่คนไทยมักจะกินผลไม้เป็นของว่าง หรือบางคนก็กินแทนขนม เธอเล่าต่อว่า ประเทศไทยมีอาหารเมืองร้อนที่น่าตื่นตาตื่นใจ นี่ก็เป็นอะไรที่น่าทึ่งมากๆ ทุกๆที่ในประเทศไทยเนี่ยจะเต็มไปด้วยอาหารที่น่าทึ่ง มีความสดใหม่ และหากพูดถึงอาหารสดใหม่ที่น่าตื่นตาตื่นใจ วันนี้เธอก็มีตลาดในประเทศไทยที่เธอคิดว่าสวยมากๆ สวยที่สุดเท่าที่เธอเคยไปมา มาบอกต่อกันนะคะ ที่นี่เป็นตลาดที่ไม่ได้มีการแนะนำผ่านช่อง YouTube ใดๆ เธอจะไปในช่วงเย็นๆ เพราะว่าช่วงเช้าเนี่ยเป็นช่วงเวลาครอบครัว เวลาที่ทุกคนมากินข้าวพร้อมกัน พูดคุยกระชับความสัมพันธ์ในครอบครัว ซึ่งเธอเรียนรู้สิ่งนี้จากวัฒนธรรมไทย ก็คือการกินข้าวโดยนั่งหันหน้าเข้าหากันของคนในครอบครัว มีอาหารวางอยู่ตรงกลาง เพื่อแบ่งปันกันกินกับคนในครอบครัวค่ะ ก่อนที่พีทจะเดินมาอุ้มลูกสาวคนเล็กไปพร้อมกับกะละมัง เขาบอกว่านี่เป็นวิธีที่เขาเรียนรู้มาจากชนเผ่ากะเหรี่ยง ชนเผ่าทางภาคเหนือของไทย โดยให้เหตุผลว่าทำแบบนี้ เด็กเล็กจะนั่งได้นิ่ง ไม่ซนไม่วุ่นวายค่ะ ก็เป็นวิธีเลี้ยงลูกของชนเผ่านี้ ซึ่งเขาก็เอามาปรับใช้ เขาพาลูกสาวเนี่ยไปอาบน้ำ จากนั้นก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเพื่อไปยังค่ายมวยแห่งหนึ่ง พวกเขาพาลูกๆไปเรียนศิลปะการป้องกันตัว และเป็นการออกกำลังกายไปในตัว เธอดูมีความสุขมากในการเรียนมวยไทย นี่ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เธอชอบนะคะ และการที่เธอพาลูกๆของเธอมาด้วยเนี่ย เพราะต้องการให้พวกเขาซึมซับสิ่งเหล่านี้ จนกลายเป็นความชอบของพวกเขาเองค่ะ เหมือนที่มีคนพูดว่าเด็กๆวัยเรียนรู้ มักจะมีต้นแบบคือพ่อกับแม่ เมื่อซ้อมมวยเสร็จนะคะ เธอก็กลับบ้านมาอาบน้ำเปลี่ยนชุด เตรียมตัวไปตลาด นี่ก็เป็นอีกช่วงเวลาที่เธอชอบ เวลาแห่งอาหาร พวกเขาพากันมาที่ตลาดในชุมชน เด็กๆเนี่ยก็ดูตื่นเต้นแล้วก็สนุกสนานกับการเดินตลาดมากๆเลยนะคะ เอมม่าบอกว่าที่นี่มีอาหารขายในราคาไม่แพง รสชาติอร่อย คนขายก็น่ารัก นอกจากนี้ตลาดแห่งนี้ก็ยังมีสะพานที่ทอดยาวไปยังทะเล ทำให้มีบรรยากาศที่ดีมากๆเลยล่ะค่ะ ได้มาเดินตลาดแล้ว ยังได้แวะชมวิวสวยๆแบบนี้ถือว่าคุ้มมากๆ พวกเขาเดินหาซื้อของกิน ส่วนเด็กๆนั้นก็สนุกสนานกับการเดินซื้อของมากๆเลยล่ะค่ะ ความหลากหลายของตลาดแห่งนี้ทำให้เธอรู้สึกชอบ ผู้คนในตลาดก็ทักทายพวกเขาอย่างเป็นมิตร ทำให้ตลาดแห่งนี้มีความพิเศษ เพราะได้เห็นถึงวิถีชีวิตของคนที่นี่ นอกจากนี้อาหารในประเทศไทยก็มักจะมีเมนูใหม่ๆเกิดขึ้นเสมอ นี่ทำให้เอมม่าคิดว่า คนไทยมีความคิดสร้างสรรค์มากๆ พวกเขาเลือกซื้ออาหารมาหลายอย่าง เมื่อได้ของกินแล้ว พวกเขาก็เดินมายังสะพาน หาที่นั่งชมวิวทะเล กินอาหารเย็นอร่อยๆ พร้อมหน้ากับครอบครัว นี่ก็เป็นความสุขที่ครอบครัวนี้ได้รับจากเมืองไทยค่ะ ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่เราฟังแล้วก็รู้สึกได้ถึงความสุขของพวกเขา รับรู้ได้ว่าพวกเขานั้นชอบประเทศไทยจริงๆค่ะ แอดก็ขอให้พวกเขาสนุกกับการใช้เวลาในเมืองไทย ซึ่งคลิปนี้ก็มีผู้ที่ชมคลิปเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันไว้นะคะ แอดจะขอหยิบยกบางข้อความมาอ่านให้ฟังกันค่ะ อย่างความคิดเห็นแรกนะคะ เขาก็ถามว่าคุณอยู่ที่ไหนของประเทศไทยหรอ มันดูสวยงามมากๆเลย ซึ่ง เจ้าของคลิปเขาก็เข้ามาตอบให้นะคะว่า
I'm just excited.
อยู่ที่เกาะพะงัน
The way the people are in the market is what really makes it special.
ซึ่งความคิดเห็นต่อมาเขาก็ เข้ามาแสดงความ
When you walk around the market, people are so friendly and so welcoming and so good with the children.
เห็นว่า คุณทำให้ฉัน คิดถึงประเทศไทย จังเลย
I love seeing how clever <laughs> and the creativity and some of the things that they think to sell is so clever.
ส่วนความคิดเห็นต่อมานะคะ เป็นของคนไทย ค่ะ เข้า มาแสดงความคิด เห็นไว้ว่า เป็นครอบครัวที่อบอุ่นจริงๆ
Those ice
เราดีใจมากที่ได้ยินว่าคุณรักประเทศของเรา ความคิดเห็นต่อมาค่ะ ความคิดเห็นที่ 4 ก็ยังเป็นของคนไทยนะคะ เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า ขอให้คุณและครอบครัวมีความทรงจำดีๆมากมาย มีความสุขมากๆกับการเที่ยวเมืองไทย หวังว่าเมื่อลูกๆของคุณโตแล้วจะคิดถึงแล้วก็กลับมาเที่ยวเมืองไทยอีกครั้งค่ะ และความคิดเห็นสุดท้ายที่จะหยิบยกมาในวันนี้นะคะ เขาก็บอกว่าครอบครัวของคุณดูมีความสุขมาก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ประเทศไทยและหวังว่าคุณจะเพลิดเพลินไปกับวัฒนธรรมไทย ซึ่งความคิดเห็นส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเป็นของคนไทยค่ะ นี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนเท่านั้นค่ะ สำหรับคลิปต้นฉบับท่านผู้ฟังสามารถค้นหาได้จากเครดิตข้อมูลในเพิ่มเติมค่ะ หวังว่าท่านผู้ฟังจะแฮปปี้ไปกับครอบครัวนี้ค่ะ สุดท้ายแล้วอย่าลืมกดไลค์ส่งกำลังใจให้แอดกันนะคะ ขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่รับฟังจนจบ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ